ค่ะสวัสดีค่ะลูกเพจ
ขออนุญาตค่ะ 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 ขออนุญาตนะคะ ขอทางหน่อยค่ะ ขอทางหน่อยค่ะ พี่นักข่าวขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตค่ะ เดี๋ยวพี่นักข่าวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะ
คุณแซนคะที่คุณแตงโมร้องเพลงเนี่ยใครถ่ายให้อะคะ
การที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
คุณแตงโม ร้องเพลงนี่ใครถ่ายให้คะ
ขออนุญาตนะคะ
สบายใจขึ้นไหมคะหลังจากที่ได้จำลองเหตุการณ์แล้วค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะคุณแจนก็ได้ ร่วมจำลองเหตุการณ์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ได้ขึ้นรถ กลับไปแล้วนะคะ นี่นะคะก็คือเป็นรถที่คุณแซนเนี่ยค่ะโดยสารมานะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็กลับออกไปแล้วนะคะ โดยคุณแซนเนี่ยก็ได้ร่วมการจำลองเหตุการณ์นะคะกับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ ก็ในส่วนในเบื้องต้นนะคะที่ได้มีการสอบถามคุณแซนนะคะก็ได้มีการตอบคำถามสั้นๆนะคะ ว่าค่ะหลังจากที่ทางผู้สื่อข่าวเนี่ยมีการพยายามที่จะสอบถามว่า สบายใจขึ้นหรือยังนะคะหลังจากที่ได้ร่วมจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ ก็สำหรับการร่วมจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยในวันนี้เนี่ยทางแซนนะคะหนึ่งในเพื่อน ของคุณแตงโมนิดาที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ ก็ได้มีการมาร่วมการจำลองเหตุการณ์ในวันนี้ด้วยนะคะ ก็ โดยการจำลองเหตุการณ์นะคะ ก็ได้มีการ ออกจากท่าเรือไปประมาณสัก เกือบ ประมาณสัก30นาทีกว่าๆได้นะคะ เราก็ ถึงจะมีการจำลองเสร็จแล้วก็กลับมาขึ้นที่ ท่าน้ำนนท์นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับตอนที่ลงไปในตอนแรกนะคะ ซึ่งคุณแซนเนี่ย ก็ได้ตอบคำถามกับสื่อมวลชนเพียงสั้นๆแค่คำว่าค่ะ หลังจากที่เราได้มีการพยายามถามคุณแซนแล้วนะคะว่า รู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ได้มีการ เข้าร่วมจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ มีความสบายใจขึ้นไหมอะไรอย่างนี้นะคะ คุณแซนก็ตอบเพียงสั้นๆเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะขึ้นรถตู้นะคะ ที่โดยสารมากลับไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็สำหรับการจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าวันนี้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ ก็ ต้องมารอดูว่าการไปจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้จะมีส่วนใดหรือจะมีจุดใดที่สามารถเชื่อมโยงหรือว่า เชื่อมกันกับทางสมมติฐานนะคะ ที่ทาง ผู้อยู่ในเหตุการณ์ทั้ง5คนเนี่ยได้มีการให้ปากคำเอาไว้หรือไม่นะคะ ก็เดี๋ยวจะต้อง มาติดตามดูกันต่อไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็กำลังทยอยเดินทางกลับกันแล้วนะคะ หลังจากที่จำลองเหตุการณ์เสร็จแล้วเรียบร้อย ซึ่งการจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้อนุญาตนะคะ ให้ทางสื่อมวลชนหรือว่าผู้สื่อข่าวเนี่ย ได้ลงเรือไปเพื่อบันทึกภาพนะคะ โดยขอความร่วมมือให้บันทึกภาพแค่บนบกเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยก็ถือว่าเสร็จสิ้นไปแล้วเรียบร้อย ในส่วนของตัวคุณแซนเองก็บอกว่าเธอไม่ได้มีความกังวลอะไรในการที่จะร่วมจำลองเหตุการณ์นะคะ เธอก็ยินดีแล้วก็พร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจเต็มที่ หลังจากที่ไปจำลองเหตุการณ์เสร็จแล้วเนี่ย เธอก็ไม่ได้มีการตอบคำถามอะไรกับสื่อมวลชนเพิ่มเติมนะคะ เพียงแค่เราถามว่าสบายใจขึ้นไหม เธอก็ตอบแค่ว่าค่ะก่อนที่จะกลับออกไปนะคะ เมื่อสักครู่นี้ ค่ะสำหรับการจำลองเหตุการณ์ในวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็ต้องมาดูความคืบหน้าจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า วันนี้หลังจากที่มีการจำลองเหตุการณ์ไปแล้วเนี่ย มีข้อสมมติฐานไหนที่มันสามารถที่จะสอดคล้องหรือว่าเชื่อมโยงกับคำให้การของทั้ง5บุคคลที่ได้มีการให้การมาก่อนหน้านี้หรือไม่นะคะ สำหรับการจำลองเหตุการณ์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการใช้บุคคลที่มีหุ่นแล้วก็รูปร่างใกล้เคียงกับบุคคลจริงนะคะแล้วก็เป็นการ จำลองในเวลาจริงสถานที่จริงนะคะคือเป็นการจำลองเหตุการณ์เหมือนจริงในวันที่คุณแตงโมนิดาพลัดตกเรือนะคะโอเคตอนนี้เนี่ยการจำลองเหตุการณ์เนี่ยถือว่าได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็แซนก็ได้ตอบคำถามของสื่อมวลชนไปแล้วนะคะในบางส่วนนะคะขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยก็ ยืนยันนะคะว่าในเรื่องพยานของหลักฐานอื่นๆเนี่ยก็เดี๋ยวจะต้องรอการตรวจสอบนะคะแล้วก็รอการพิสูจน์ความเชื่อมโยงนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะมีการเชื่อมโยงกันในรูปคดีหรือไม่แล้วก็จะมีประโยชน์ต่อรูปคดีหรือไม่นะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมีการเชิญตัวนะคะทาง5คนเนี่ยมาตรวจร่างกายอีกครั้งด้วยนะคะก็จะมีแพทย์ของนิติเวชเนี่ยมาร่วมในการตรวจด้วย สำหรับพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมาติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยบทสรุปแล้วมันจะจบลงอย่างไรแล้วก็ ทุกข้อสงสัยของประชาชนเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เองหรือว่าในส่วนของรายละเอียดอื่นๆเองเนี่ยจะมีคำตอบที่สามารถคลายให้ประชาชนเนี่ยคลายความสงสัยได้หรือไม่นะคะอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะว่า มันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะสำหรับในวันนี้ต้องขอขอบคุณลูกเพจทุกๆคนนะคะที่ร่วมติดตามกับเรามาตั้งแต่ต้นเลยนะคะตั้งแต่ที่คุณแม่ มาที่สถานีตำรวจนะคะเพื่อหอบหลักฐานมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเพิ่มเติมรวมไปถึงตอนที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะให้สัมภาษณ์ถึงการคืบหน้าในวันนี้นะคะแล้วก็รวมถึงตอนที่เข้าตรวจสปีดโบ๊ทนะคะไล่ยาวมาจนถึงตอนจำลองเหตุการณ์ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่ติดตามแล้วก็อยู่กันกับเรามาตลอดนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ต้องขอลาไปด้วยไลฟ์สดนี้ค่ะสวัสดีค่ะ